ค่ะสวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะคะ นี่สาวดามาซื้อขนมจีน ขนมจีนใหม่ๆ อันนั้นทำใหม่ใช่ไหมข้างหลัง
ทำใหม่เหมือนกันค่ะ
อันนั้นเส้นเดียวกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เส้น อันหนึ่งเอาอันนี้3 กิโล อันนี้ก็ทำใหม่ทุกวันนะทุกคน สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะคะ นี่สาวดาสิมาเฮ็ดน้ำยาขนมจีนพี่น้องปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อน ปู่เพิ่นไปตกมาเนาะแต่ อีหยังเกาะธรรมชาติพุ่น
เลยตกใจก็เลยว่าไปหาหมอหมอเกี่ยวพอดีครับเออ
ได้มาบักหลายนี่ สาวดาสิมาเฮ็ดอันนี้เด้อพี่น้อง
หาหมอที่เราผมว่าน้องแข็งหรือเปล่า เราใจเล่นหนัง
น้ำยาขนมจีนค่ะทุกคน
เฮ็ดหยังดา
เอ๊ะ
เฮ็ดน้ำยา
กี่โต
จะมันตาย
เอาโตเป็นมาเฮ็ดนั่น
เสียหัวเสียหูคน
นี่เด้มันกำลังสิตาย
พ่อ
จักแล้วเอาสามตัว มันสามตัวมันสิขนอยู่บ่
ไม่มี
เอาตัวมันตายเอาตัวเป็นนำ
ที่อยู่นู่นหลับหรอ
ตัวตายแค่
ผมคิดว่าเอาเวลา
ตากแห้งเลย
ตาย
ตัวเปลี่ยนที่นี่ครับ
เอาบ่มีดหน่อยนะ
ที่ไหนพ่อที่นี่ว่า
เดี๋ยวไปปูเพิ่นสิไปคั่วพี่น้องเพิ่นบ่ได้ให้สาวดาเฮ็ด
ประกันสังคมเลยในตู้มันนะ
ปลานี้ปลานี้
คุณอะไรที่กด เสียเงินเนาะเงินสดเจอแล้วคุณสดบอก
มันแม่น
ตัวกัน
มันกำลังตาย
ไปบอกตัวตายห้าก้อนบอก
สบายเหรอ
เนี่ยมัน
เอาตอนเก็บไปไหนกันนะ
บ่แม่นมันตายแต่มื้อคืนบ่จ้ะ
ก็เก็บใส่กิ้งนี่ล่ะ
ตายเมื่อเช้า
ไป
ไปแล้วหมอง
เมื่อเช้าตื่นมายังไม่ตายเลยนี่ตายตอนเที่ยงไง
ไปหมดเดียวเลยนะ
รอบเดียวเลย
เพราะว่าเมื่อเช้าล่าง
หมดเดียวนี่ไปหลายหมองเลย
ไปได้ไหมแรกมือแรก
ปล่อยน้ำมันอยู่เปลี่ยนน้ำยังไม่ตายเลยตัว
เอารถข้าไป
เออบ่ทันตายมันตายใหม่ๆมันก็แซ่บอยู่
ขับรถข้าลงไป
แล้วแต่เจ้าจะสิเฮ็ดแดดเดียวก็ได้
ที่ถามเขาเขาบอกว่า
เฮ็ดจังได
เขาว่าตอนนี้ไปโรงพยาบาลเขาว่าตอนนี้เขาก็ตีรถกลับไปพูดไปโรงพยาบาลตำรวจโรงพยาบาลตำรวจเขาแบกเงิน
ตัวมันตายเหิงปู่ก็เฮ็ดแดดเดียวไว้ติล่ะ เอาตัวมันตายใหม่ๆมันจั่งสิเนื้อมันจั่งสิหวาน
ตีรถไปโรงพยาบาล สมุทรปราการ สามโรงพยาบาลรัฐบาลโรงพยาบาลรัฐบาลว่าโอ้ยแค่นี้นิดเดียวเองเอาตั้งแต่เงินได้เหรอแบบว่า
โอ้
ไป
โดดดิ
ห้องทำบานโรงงาน
นี่ๆๆไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เออไปโรงพยาบาลรัฐบาล
ก็ไปเนาะ
จอด
อะไรกันไอ้ที่พ่อไอ้ บ้านหรือคนนี้หรอเฮ้ย
สิรินธร
โรงพยาบาลรัฐบาลเนี่ยมันบอกหน่อย
รัฐบาลรัฐบาลสิรินธร
ย่าจะซักแล้วบ่มาปรุงเจ้า
รัฐบาล
ซักแล้ว
ไปหาแล้วไปหาแล้ว
ลุงก็ยังดีใช่
โอ้ยผู้ยังคำมาตลอดเลย
นาวใส่ต้องคิดไว้ค่ะ
ผู้ยังคำมาเป็นโรคที่หลาย
เอามาจากไหนนี่
เนี่ย
นี่ดิ เออโดดมาก
หาปลามาออกว่าหัวหน่อย เอาอีกปลา โอ้ยตัวใหญ่มาเหมือนวันเนาะ
ปลาหน้า เฮ็ดจังได
น้ำสะอาดเลยบ่
บอกว่าเฮ็ดจังไดเนี่ย
เจ้าไว้
เฮ็ดจังไดเนี่ย
เจ้าปลาออกมาจริงๆปลาโ
ต้ม
เทศดังกับปุ่นตัว
ต้มทั้งโตเนาะ
ลูกสาวไปนางขาเขาบีบ่
ช่วยเอา ต้มมาโตแล้ว อยากเดียว อยากได้สองตัวเนี่ยสมัครแท้แท้แท้นี่ มันตากแห่งที่เขาตำคั่วว่ะ สองตัวมันตาก เอาแต่มันตายก็ได้ โอ้ยได้จะได้ได้นะ ฮะ หาหมอมันทรมานเลยเด้อทำไมล่ะหน่อยเรามีการควบคุมเราวีพีคุณพ่อวีพีเขาที่ละ แล้วหมอหน่อย
เอาที่กัน
เนี่ยได้เรื่องกับกัน กับข้าวกินอ่ะ คือแบบนี้มันมากไม่ได้เขาความต้องการถึงทั้งโลกไม่ต้องการ แล้วมันมีเก่าจะใส่30 บาท
เนี่ยผมเนี่ยสมมติได้กินของดิบแดงก็เนี่ยหน่อยเป็นไงเนี่ย บ้านนี้ผมไปสั่นผมจะหูแล้วบัดนี้หูว่าต้องเฮ็ดจังได๋ร่างกายของหน่อย แต่ไม่ผมก็ เปลี่ยนระบบใหม่หมดเลย เพราะว่าต้องเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่นะคุณหนึ่ง
เขาได้ยัง
เลิกบุหรี่
เอาไปจังอย่างจัง
เขาไม่ได้
จังจังเลย
ตอนนี้ยังไม่มีอะไร เราไปเช็คสมองพอไปน้ำลายรู้เขาว่ามึนหัวเนาะเช็คสมอง
ตามที่ว่าปวดแขน
ไปหาหมอหมอว่าไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไรแต่ว่าหนึ่งต้องงด การกินลงนิดนึง มันกินหนักขึ้นหาต้องซีต้องหาโลกันไหม
ไปเลย
นี่ก็เนี่ยคนนี้ขึ้นบักคักอ้วนที่บ้านนี่ อ้วนเกินไปนะแบบว่าน้อยอากาศนอนดึกเนี่ยกินหลายบาท
แต่เราบ่เป็นหยัง
หมอก็เลยบอกว่าให้เปลี่ยนพฤติกรรมตอนนี้ค่อนข้าง ไม่เป็นอะไรนะเขาถามว่าพ่อแม่เป็นยังบ่ก็เป็นแม่ก็เป็นโรคหัวใจแล้วก็ถาม ขนาดนี้ ก็ตอนนี้ก็ค่อนข้างครับ ไม่ได้บอกว่าให้เป็นนะค่อนข้างว่าเบาหวาน
เราเป็นแต่บ่เป็น
เพราะว่าต่อไปต้องกินระวังการกินต้องระวังที่สุดคือการกิน เหล้า กินไม่ได้
เอาไปต้มกันเนาะ
หน่อย
พี่โต
เหล้ากินไม่ได้เพราะว่า
พี่โตได้
บุหรี่ ฮะ
ว่าที่เอาไปเฮ็ดอันนั้นพี่โตมันยาของคุณ
นี่เด้
อันนี้บ่เกี่ยวเด้ออันนี้เดี๋ยวที่แวะตากแดดนี่ในสองละเอาอีก
เอาอีก ตัวหนึ่ง
เอาตัวมันตายเลยตายแล้วเจ้ากินก็ต้องหมดตัว
ตัวนึง เออเดี๋ยวเฮ็ดให้
จะเสียไว้เบิด
เดี๋ยวเฮ็ดให้
ว่าจะกินเบิดดอกหลายตัวนึงหาไม่ที่เรา แรงผมเนี่ยเดี๋ยวจะได้จับแล้ว
ห่วยแล้วเองก็เนาะ
โอ้ยเจ้าได้จับเลยปากแม่เครื่องนี่แม่ผมเลยบ่เป็นเด้
บักอาย
บ่เคยกับพวกเสียเลยหน่อย เจ้าได้จับเลย
มาแล้ว
ผู้ใดอะไรบ้างนี่
ไป บายบายครับพี่บายครับพี่บายครับ
ฮัลโหล ใหญ่ตัวนี้
อุ้ยอุ้ยเนี่ยตามัน ยิ้มเก่งได้บ่อย สวัสดีครับยังกระทะก่อน
ได้มีอะไรงานบ่
ยัง
เออเข้าสุดยาเข้าสุดยาแล้วบ่
จ้าเอ จ้าเอ
คือว่า
โน่นโน่นเห็นขาสวยไหม
เห็นผู้เจ้าหกบ่
จ้าเอ
เห็นขาสวยไหม
ยาหลายๆ
ยิ้ม
เหลือสองขีดเนาะ
เนี่ย
แต่ต้องคิดให้พอปั๊บโหลด
ยิ้มเก่งใช่ปะ
บอยบอยบอยมันกดมันยิ้มยิ้มให้สาวดา
คือมันยิ้มเก่งใช่ปะ
ถ้าหาก
บังหายิ้ม
ผู้เจ้าหกบ่ฉีดยาไม่รักษาอยู่โรงพยาบาลนี่ผมบ่ตายผมว่า
คือมันยิ้มเก่งใช่ปะ เออเจ๊
เป็นผู้สาวก็ได้เป็นผู้สาวก็งามก็ได้
มันจะได้เดี๋ยวว่าตอนนั้น ผมพาเราไปฉีดยาเองไหนเราเศร้าไหน
พูดยิ้มพูดนะพูดนะพูดนะ
พาเราไปฉีดยายังก็เศร้าแล้วตอนนั้นเศร้าจนแบบว่ายางเป๊ะก่อนเลยละ
ตาก็หยา
เราเป็นหยังบัดนี้เรา
เนาะ
อาทิตย์เดียว
ไอ้
สาวดีจะดีเหรอได้เดียว
สูบยาหลายบ่
ไอ้บอกฮะ
มัน เราดีใจแห้งกันเราเศร้าเราบอกว่าเรานอนส้มอยู่หลายหมื่นของโรงพยาบาลก็เศร้าเพราะว่าบอยพาพอไปหาหมออันถามว่ามากครับไอ้เมียมันพาไปฉีดยาอยู่ที่มาลา
ตีหน่อยเนาะ
คุณหมอเนี่ยเขาก็โหเขาทางยาให้เข็มเดียวนะพอเราซื้อถึงเลย
ถาม คือพอตอนนี้หน่อยเป๊ะเลย
พอซื้อปุ๊บ
ไปเบิ่งลูกพอตอนนี้หน่อยเอง คือกันเลยปากแท้
บัดนี้ผมอยู่กับเราอาทิตย์หนึ่งนะพอไปโรงพยาบาลอีกบ่
แต่ว่าคือมันจะมันตา
ทางนี้บ่ค่อยตอบแทนพอเสียเนาะ
ตามันตาดี
เพราะว่า ไปปากแซ่บกินตำกล้วย พอไปโรงพยาบาลอีกเนาะไปหาหมอไปโรงพยาบาลชุมไหลเนาะก็เสีย2
ยิ้มเก่งได้หรอเนาะ
แตกแน่นอนฉีดยาเข็มเดียว ผมก็เสียเลยก็ไอ้นะมันจ่ายหมอเข็มละดีครับหมอที่นี่
บอกว่า
โอ้
เขาโหแล้วหมอก็ทางยาเลยซึมด้วยเพิ่น พอซึมแล้วมันรวมตัวที่บาดนี่หน่อยเฮ็ดเวียกบาดมึง
เก่ง อ่า
บาดนี่ผมบอกผมชวนไปหาหมอบ่ไปที่บาดนี่ พอไปจะเศร้าอีกจะเศร้าเขาไปหาหมอคือผมแจ้งผมอยู่ว่า จะไปหาหมอนี่ ให้หมอเขาแบบว่า
โคตร
ให้หมอเขาอัน
มัน
ผมมั่นใจว่าเจ้าเศร้าแท้ที่หน้าหน่อย
กี่ตา
ผมเพียงผมเลยเนี่ยถ้าว่าบ่ไปยังบ่ไปพอไปหรอกอยากที่เงินหลายพอเศร้าแล้วเพิ่นว่า กินตำกล้วยแล้วเศร้าแล้วผมสิเมื่อเด้อว่ามื้ออื่นว่า ผมมีอาทิตย์เดียวนั่นโทรบอกมาว่าบ่พอลงอยู่เด้อคนน่ะเฮา มื้อตอนเพิ่นสิลงกันเพิ่นไปหาหอยหาหอยบ่ อยู่เพิ่นอีก3มื้อเนาะ3มื้อ4มื้อเนาะไปหาหอย
เป็นผู้สาวอยู่ที่แก่ดีแก่
ไอ้ดาดาพ่อมาสามตัวเบิ่งดู
พ่อไปหาหอยบัดอาเนี่ย ที่เขาก็จอยเนาะผมก็ซื้ออันเหมือนไปรอบสองเนาะไปนี่แหละไปเกี่ยวกับท่อซ้อแหละผมก็ซื้ออันนี้ว่าหลวงพ่อเนาะ ผมก็ซื้ออันนั้นไปหน้าหน่อยที่กุ้งแช่งปลา ปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บเลย ผมก็อยากกินเอาหอยบัดไปกินหอย
สายยางมันขาวมีอะไรเนี่ย
หอยครับ ว่าเขาจะกินหอยได้หน่อยขนาด
สายยาง ขาว ไปไหน
เรากับยางเอาหาหอยมาให้บาท
จะได้ต่อกันเนี่ย
กินไก่เว้ย กินไก่ออกมาเลย กินไก่
เขาต้มหมดแล้ว เขาต้มหมดแล้ว
หาหอยอะไรอ่ะ ตอนนี้ว่า หาไปโดนติดเชื้อไปแล้วก็หาไปเยอะไหม โอ้ยทำตายเราเรื่องขายเราใส่ไหน
แม่ไปหลังไว้ไหนวะ
ตายแล้วตาย
นี่เราจะนี่อยู่ในรังนี่มี
ตายเรา ไป
กล่อง
เรียกว่าหมอเขาช่วยเยอะเลยว่าเพื่อนบ้าน
กระต่าย
นี่
หาหน่อย
เฮ็ดน้ำยาพี่น้อง พอแล้วจะบ่ได้ ตาย
ฮะ
ตายตาย กูบ่เลยนะมันบ่ตายมันก็ดิ้น
ข้าวเฮ็ดนั่นน่ะมันเดือดหรอ พวกตาเจ้าเสียสมโอ้ยหมดเลย ก็จะมึงหนังมึงหลังมึงเลยหมด
น้ำมันเดือดๆแล้วลงมันก็ดิ้น
ข้าวต้มหมด
มันบ่ตายนะ
ตาเจ้า
มันดิ้น ดองแดงดองแดงอยู่ไหม
เป็นแผลไม่ฉีดหนังเลยแก
ผักข้าวปุ้น
เป็น
มีแต่ถั่วงอกกับแตงสองอย่าง
ประมาณที่โตนะ เดี๋ยวเลย ข้างในคือ
ของพวกเนี้ยรู้เองธรรมชาติ
ฮะ
ไม่ได้หรอก
พริกหมูยังไงวะ
นักเรียนก็ยังไปเรียนเลยสารพัดค่ะ แกอย่าพูดเยอะ
ตำพริกก่อนพี่น้อง
โอเคแล้วของมึงต้องเรียน
ตำพริกก่อน
ต่อสายไฟคือสายไฟสายต่อหา
หอมกระเทียม ใส่น้ำยา
นี่คนสอน
น้ำยาขนมจีน
พอมันเองบอกแต่
บ้าน คนสอน
บอกว่าจะใจหลาย
นอกจากคนขี้ข้านคนสอนคนขี้ข้านเฮ็ดคนสอนเฮ็ดให้
สาวดาสิมา คั่ว สิมาคั่ว เนื้อปลา เดี๋ยว เนื้อปลาสิสาวดาตำแล้ว
ทำหมูเป็นหาที่ใหญ่มาก
บางแง่บางน้อยบางน้อย
เอาละมันจะกินอะไร
มาคั่วเนื้ออะไร สามตัวเลยเนาะหลายค่ะนี่เต็มค่ะ ต้องคั่วก่อนพี่น้องว่า ถ้าสาวดาบ่คั่วมันสิคาวนะก็เลยต้องเอามาคั่วใส่น้ำมันใส่กะทิก่อนค่ะ คั่วเนาะสาวดามาคั่ว ก่อนใส่กะทิมันจะได้ไม่คาว เอามาละปูที่ล่างเนาะ ไปล้างรถ ข้างหม้อไว้ก่อน ถ้าสาวดาคั่วแล้วมันสิบ่คาวนะคะมันจะหอม คั่วแล้วสาวดาก็ เอามาใส่น้ำเนาะค่ะเพราะว่า
มีคนด่า
สาวดาคั่วสุกแล้วเนาะ
ไปดูเนาะ ไปดูเบอร์ละ3,000 4,000เบอร์ละ5,000 เบอร์ละ 6,000
โอ้ยข้นแห้งค่ะทุกคน
เหลือ
ว้าว คนอีก
แต่ว่าเราเอาแต่ว่าเขาให้ไปสแกนหน้าเด้สแกนหน้ามือละเทื่อเด้
ตำบักหุ่งก่อนพี่น้อง
จ้างกันเจ้าเอา5,000จังซี่เห็นบ่เจ้าก็ไปสแกนมือละพันมือละพันไปสแกนหน้า
ตำเผ็ดๆได้นิ้วเมื่อแม่นบ่ ตำบักหุ่งก่อนพี่น้อง
ก็เลย
เดี๋ยวสาวดาไปให้เบิ่งน้ำยา โอ้ยเนื้อฟูขนาดนี้เนี่ยทุกคน น้ำยาปลาค่อที่แซ่บขนาดนี้นี่ สุดยอด สาวดาสิมักเห็นข้นๆแบบนี้นะคะทุกคน มันสิแซ่บมันสิหอมอะน้ำยาปลาค่อแบบ ปลาช่อนนานะคะ สดๆชิมก่อนนะคะ สุดยอด อันนี้สาวดาสิแช่ปลานะคะทุกคน แช่ปลาไม่ให้มันคาว ไม่ให้มันคาวนะคะ สาวดาสิใส่น้ำส้มก่อน ใส่น้ำส้มสายชูแช่น้ำไว้สักประมาณ1 ชั่วโมงแล้วก็มาแช่เกลืออีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน มาแช่เกลืออีกรอบหนึ่ง มันจะได้ไม่คาวเนาะจะเอามาทำเนื้อเด็ดปลาแดดเดียวค่ะทุกคน ตำก่อนค่ะ
มันบ่ได้ใส่เงิน
มะฮุ่งกับเรื่องเรือง
เนี่ยเห็นว่าบัดนี้แม่ค้าไม่ขายจ้ะ
เมือง
บ่ได้ขายหยังยังเงินคนละมือเนี่ยเอาใส่แต่พอปีใหม่
สิตำแซ
ไปซื้อกั่บเขาซื้อยังไงหมดไปลูกซื้อกับเขาจะร้อย200เลย
บๆ เต็มครก
มีตัวแล้วกันครับ
แต่ว่ามันสิเผ็ดเด้อค่ะทุกคน รับรอง สะเดิดแน่นอน โอ้ย สุดๆ แฮะ <laughs> ตายตายสิกินได้บ่มันของเผ็ด ปะโถ สีค่ะทุกคน สีไหม ส้มตำค่ะทุกคน ทุกคนเสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อยนะคะ น้ำยาปลาช่อนนะคะ โอ้โห สุดยอดอ่ะ หอมมาก ชิม 88 รอบแล้ว สุดยอด ยอด น่ากินไหมคะทุกคน ไม่ได้พี่น้องมากินน้ำกันด้วยสาวดาเห็ดแซ่บนะคะ เพราะว่าสาวดาจะมาทำให้ ปู่ย่ากินตลอดเขาก็ชอบนะคะเขาก็ติดใจ นี่ แล้วแล้วค่ะทุกคน ตาย ตาเรือตาปีนเลย
ข้าวไหนกินเบียร์เป็นฟองเอาหน่อยว่าบ่แม่นเด้เบียร์เป็นฟองแล้วอะ
เป็นฟองแล้วเนาะ
เขย่าเป็นฟอง
เนี่ยเนาะไหนบ่เป็นฟองไม่ฟองอะไรบัด แหม
เขาเขย่าออกไปแล้วเนี่ย
ฮะ
มันติดบ่เออวะเนี่ย
เออ
ตัวเขย่าฟอง
มันนั่นก็เอากล้วยไปเสียบวันนี้มันลากกล้วยไปกินงับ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 
งกแน่อยู่เด้มันน่ะมึงมาของตึบตึบ
นี่เด้มันเอาไว้ต้นคูนนี่เอาไว้ตรงนี้ ไว้งานนี่ต้นคูนนี่
จะสิกินอันใด แต่แนวแซ่บๆ
แต่ก่อนต้นนี้มันสูงๆนี่นี่เห็นบ่นี่ ต้นอันนี้มันสูงๆมันเห็ดข้างอยู่ต้นอันนี้นี่
บัดนี้ ทางมันอยู่นี้บัดนี้ ก็เลยบ่กล้าเลยตนที่ตนกระรอก
ลูกมันลงมากินกล้วยสามตัวนี่แม่ก็พอ
ไก่พี่น้อง มีไก่แจ้อยู่ตัวหนึ่ง ขึ้นนอนแล้ว ไก่แจ้ขึ้นนอนแล้ว
ไปนั่งหาเขาหน่อย
ตัวน้อยนึงเด้อพี่น้องนี่มันอยู่ธรรมชาติเนาะ
เขามาหามันยังบ่ได้บ่ ยังบ่ได้กับเมื่อ
ธรรมชาติแถวหนองจอก
อันนี้
จะมี
ผู้ใด
บอกสบายเขาต้องมีกัน
ป่าไม่มีป่าเนาะมีแต่ต้นเขาเรียกว่าอะไรนะ
บ้านเฮาจะกี่ก็เลยนะ
ริมรั้วเขาริมรั้วบ้านย่า อันนี้ก็ซอยบ้าน มีนกมีกระแตนะคะทุกคน ซอยบ้านย่าอยู่แถวหนองจอก บ้านเขาเจ้าร่มเย็นมากนะคะ เป็นหมู่บ้านใหญ่ นี่บ้าน ย่า สาวดาก็นานๆจะมาทีนะคะ เพราะว่าปู่เขาไปหาปลามา ไปหามาได้ปลาตั้ง10กว่าตัวนะคะปลาช่อน สาวดาก็มาลงมาถ่ายให้ดู วันนี้ทำน้ำยาขนมจีนอร่อยมากทุกคน เป็นน้ำยากะทิเนาะ น่าอยู่นะคะ บ้านเขา แถวบ้านเขาน่าอยู่มากเลย หมู่บ้านเขา น่าอยู่มันใหญ่ ทางที่สาวดาเข้ามา หน้าหมู่บ้าน ทางหมู่บ้าน ทุกๆบ้านจะมีแต่ต้นมะม่วงนะคะทุกคน ต้นมะม่วง ต้น มะยม เป็นหมู่บ้านใหญ่มาก สาวดาก็มารีวิวให้ทุกคนดูนะคะ มันจะเป็นธรรมชาติมากเลยนะคะ อยู่รอบหมู่บ้านก็จะเป็นทุ่งนา นะคะ โอ้มีหลายตอกซอกซอยมาก อันนี้ก็ยังไม่หมดนะคะ ข้างใน อันนี้ข้างในนะคะ บ้านย่าก็จะอยู่กลางๆซอย วันนี้สาวดาก็ไม่มีเลย อุ้ยนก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  นกทุกคน เมื่อกี้นก โจมีนกมีกระแต นี่ทุกบ้านจะมีต้นมะม่วง นะคะ วันนี้สาวดาก็ไม่มีอะไรนะคะทุกคน มาถ่ายคลิปให้พี่ๆดูนะคะ วันนี้สาวดามารีวิวนะคะ มาชานเมืองมารีวิว ให้พี่ๆ FC ดู ว่าสาวดามา หนองจอกมาบรรยากาศดีไหมอะไรไหมนะคะพอดีสาวดาก็ไม่ค่อยว่างนะคะสาวดาทำแต่งาน ขนาดไลฟ์สดก็ยังไลฟ์แค่20นาทีเนาะไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่ วันนี้ก็เลยมาทำกับข้าวให้ปู่กับย่ากินนะคะ เพราะว่าไม่ได้มานาน หลายเดือนมากนะคะ วันนี้ก็เลยมา ทำทอดปลาทำส้มตำนะคะตำน้ำยาขนมจีนปลาช่อน ปลาช่อนเขาก็ไปเก็บตกเอง เป็นปลาช่อนนานะคะทุกคน อร่อยมาก วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะทุกคน สาวดาก็ กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ฝากชมคลิปสาวดาด้วยนะคะทุกท่าน เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย ตอนเย็นนะคะ มันมืดฝนตกมันก็เลยมืดเป็นแบบนี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ